ชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรา กลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่ชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรา กลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่เราวันนี้เราก็ทำสถิติได้ห่างจากบ้านได้4 กิโล วันนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ ก็จะมีแต่คลิปเป็นช่วงๆมาฝากเพื่อนๆ หิมะก็ยังลงโปรยปลายอยู่นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ จับภาพสวยๆให้ทุกคนได้ชมเป็นเพื่อนมาก็เป็นน้ำใช่ไหมทุกคนเขาก็จะไหลไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงช่วงวันไหนที่มีแดดท้องฟ้าโปร่งเขาก็มีแสงแดดอย่างวันนี้ค่ะ ก็จะมีแสงแดดทำให้ท้องฟ้าแบบโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ยช่วงเช้าๆแล้วก็บ่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเดินเขาก็จะปั่นจักรยาน ส่วนเราไม่ถนัดค่ะ เดินได้อย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะ รักสุขภาพรักตัวเองให้เยอะๆจ้า รักเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วงสภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขามาเราก็จะเดินจากตรงนู้นมาถึงตรงที่เราเดินไปเมื่อกี้ระยะการเดินก็จะประมาณ 4 กิโลค่ะทุกคนค่ะเขาก็ต้องตกอยู่อย่างนี้ค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติ เพราะว่าธรรมชาติเขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติ ถึงเวลา 2 กิโลนะคะทุกคน แต่คือเขาตั้งอยู่ที่สูงก็จะมองเห็นชัดเป็นพวกอพาร์ตเมนต์บ้างหมู่บ้านบ้างนะคะทุกคนค่ะไปทุกคนว่าหิมะนี่เขาจะไม่ไหลไปไหนเขาก็จะกองกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าฝนเนี่ยพอตกทุกคนเส้นทางที่เราเดินจากที่เราอยู่มาตรงนู้นที่พักเรานะคะ ทุกคนไกลๆนู่นค่ะแต่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ วันหนึ่งเดินได้ 3-4 กิโลก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะทุกคน คือเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ที่เห็นนี้ก็คือเป็นทุ่งนานะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วงสภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขามาเขาก็มาค่ะหิมะก็เหมือนฝนนะคะถึงเวลาก็มา หมดเวลาเขาก็หยุดตก หิมะก็เช่นกันค่ะแต่มาค่ะ เดินไปค่ะทุกคนค่ะ เราเดินกันต่อกลับบ้านอีกประมาณ3 กิโลค่ะถึงบ้านเราค่ะ นู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคนค่ะเขาก็ต้อง ตกอยู่อย่างนี้ค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติ เพราะว่าธรรมชาติเขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติ ถึงเวลาชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรา กลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่ สภาพพื้นทางเดินดี คนที่เขาปั่นจักรยานเก่งๆ วันหนึ่งเดินได้ 3-4 กิโลก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะทุกคน คือเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะทุกคน อันนี้ที่เห็นนี้ก็คือเป็นทุ่งนานะคะทุกคนค่ะ ชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรา กลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่เขาก็จะปั่นจักรยาน ส่วนเราไม่ถนัดค่ะ เดินได้อย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะ รักสุขภาพ รักตัวเองให้เยอะๆจ้า รักเพื่อนๆทุกคนมาก็เป็นน้ำใช่ไหมทุกคนเขาก็จะไหลไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงช่วงวันไหนที่มีแดดท้องฟ้าโปร่งเขาก็มีให้ใช้ชีวิตกันเดินออกกำลังกายจนชินค่ะทุกคนค่ะ บางคนก็ไถสกีบางคนก็ปั่นจักรยานค่ะ แล้วแต่ถ้าเกิดสภาพอากาศว่าหิมะนี่เขาจะไม่ไหลไปไหนเขาก็จะกองกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าฝนเนี่ยพอตกที่บ้านนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ประมาณ2 กิโลนะคะทุกคน แต่คือเขาตั้งอยู่ที่สูงก็จะมองเห็นชัดเป็นพวกอพาร์ตเมนต์บ้างหมู่บ้านบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ไปทุกคนชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรา กลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่ ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วง สภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขา มาก็เป็นน้ำใช่ไหมทุกคนเขาก็จะไหลไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงช่วงวันไหนที่มีแดดท้องฟ้าโปร่งเขาก็มีมาก็เป็นน้ำใช่ไหมทุกคนเขาก็จะไหลไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงช่วงวันไหนที่มีแดดท้องฟ้าโปร่งเขาก็มาเขาก็มาค่ะหิมะก็เหมือนฝนนะคะถึงเวลาก็มา หมดเวลาเขาก็หยุดตก หิมะก็เช่นกันค่ะ แต่คนนะคะ เอาบรรยากาศเดินออกกำลังกายมาฝากกันจ้า มาค่ะ เดินไปค่ะทุกคนค่ะ เขามาเขาก็มาค่ะหิมะก็เหมือนฝนนะคะถึงเวลาก็มา หมดเวลาเขาก็หยุดตก หิมะก็เช่นกันค่ะ แต่ สภาพพื้นทางเดินดี คนที่เขาปั่นจักรยานเก่งๆคนนะคะ เอาบรรยากาศเดินออกกำลังกายมาฝากกันจ้า ชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรากลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่คนนะคะ เอาบรรยากาศเดินออกกำลังกายมาฝากกันจ้า หิมะก็ยังลงโปรยปลายอยู่นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ จับภาพสวยๆให้ทุกคนได้ ชมเป็นเพื่อน ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วง สภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขา มาทุกคนเส้นทางที่เราเดินจากที่เราอยู่มาตรงนู้นที่พักเรานะคะ ทุกคนไกลๆนู่นค่ะแต่นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะนะคะประมาณ2 กิโลนะคะ ทุกคนแต่คือเขาตั้งอยู่ที่สูงก็จะมองเห็นชัดเป็นพวกอพาร์ตเมนต์บ้างหมู่บ้านบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ไปทุกคนเขาก็ต้อง ตกอยู่อย่างนี้ค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติ เพราะว่าธรรมชาติเขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติ ถึงเวลาทุกคนเส้นทางที่เราเดินจากที่เราอยู่มาตรงนู้นที่พักเรานะคะ ทุกคนไกลๆนู่นค่ะแต่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะนะคะเนี่ยใช้ชีวิตกันเดินออกกำลังกายจนชินค่ะ ทุกคนค่ะ บางคนก็ ไถสกีบางคนก็ปั่นจักรยานค่ะ แล้วแต่ถ้าเกิดสภาพอากาศกันนะคะ จากที่เราเดินมาแล้วเราก็ต้องเดินกลับนะทุกคนนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ ห่างออกไปจากที่เรายืนก็ประมาณวันหนึ่งเดินได้30 กิโลก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะทุกคน คือเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ที่เห็นนี้ก็คือเป็นทุ่งนานะคะ ทุกคนค่ะเขาก็ต้อง ตกอยู่อย่างนี้ค่ะ เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติ เพราะว่าธรรมชาติเขาก็ใช้ชีวิตของเขาปกติ ถึงเวลา สภาพพื้นทางเดินดี คนที่เขาปั่นจักรยานเก่งๆ ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วง สภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขา มาชมแดดกันค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เส้นทางออกกำลังกายของเรากลางทุ่งนาค่ะ ดูเหมือนจะไกลค่ะ แต่คือคนที่ว่าหิมะนี่เขาจะไม่ไหลไปไหนเขาก็จะกองกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าฝนเนี่ยพอตก หิมะ ก็ยังลงโปรยปลายอยู่นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ จับภาพสวยๆให้ทุกคนได้ ชมเป็นเพื่อนคนนะคะ เอาบรรยากาศเดินออกกำลังกายมาฝากกันจ้า ให้ใช้ชีวิตกันเดินออกกำลังกายจนชินค่ะทุกคนค่ะ บางคนก็ ไถสกีบางคนก็ปั่นจักรยานค่ะ แล้วแต่ถ้าเกิดสภาพอากาศ ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วง สภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขา มาทุกคนเส้นทางที่เราเดินจากที่เราอยู่มาตรงนู้นที่พักเรานะคะ ทุกคนไกลๆนู่นค่ะแต่นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะนะคะมีแสงแดดอย่างวันนี้ค่ะ ก็จะมีแสงแดดทำให้ท้องฟ้าแบบโปร่งใส อะไรอย่างเงี้ยช่วงเช้าๆแล้วก็บ่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเดิน ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน เป็นเรื่องปกติของช่วง สภาพอากาศแล้วก็ธรรมชาติเขา มาเราเดินกันต่อ กลับบ้าน อีกประมาณ3 กิโลค่ะ ถึงบ้านเราค่ะ นู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ เดินไปค่ะทุกคนค่ะ เขาก็จะปั่นจักรยาน ส่วนเราไม่ถนัดค่ะ เดินได้อย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะ รักสุขภาพ รักตัวเองให้เยอะๆจ้า รักเพื่อนๆทุกเราก็จะเดินจากตรงนู้นมาถึงตรงที่เราเดินไปเมื่อกี้ ระยะ การเดินก็จะประมาณ 4 กิโลค่ะทุกคนค่ะประมาณ 2 กิโลนะคะทุกคน แต่คือเขาตั้งอยู่ที่สูงก็จะมองเห็นชัดเป็นพวกอพาร์ตเมนต์บ้างหมู่บ้านบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ ไปทุกคน มาก็เป็นน้ำใช่ไหมทุกคนเขาก็จะไหลไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงช่วงวันไหนที่มีแดดท้องฟ้าโปร่งเขาก็มีกันนะคะ จากที่เราเดินมาแล้วเราก็ต้องเดินกลับนะทุกคนนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ ห่างออกไปจากที่เรายืนก็ประมาณว่าหิมะนี่เขาจะไม่ไหลไปไหนเขาก็จะกองกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าฝนเนี่ยพอตก ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะทุกคน